ฟ้าครับล่วงหนึ่ง ล่วงสองล่วงสามล่วงสี่หมดคันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วครับกับการรีวิว ไอ ดี ของต้อมซ่าครับดูผลงานวันนี้ครับจะเป็นยังไงดูครับ ช็อตนี้ครับเพื่อนเราโดนน็อกครับอยู่ขวามือครับแต่ชุบไม่ได้ครับ scope ยิงก่อนครับอยู่ไกลตรงนู้นโหไกลมากครับ เอ็ม โฟร์ คูณหกครับเป็นอะไรที่คมจัดครับจังหวะนี้ replay ให้ดูครับนี่ เอ็ม โฟร์ คูณหก ยิงได้คมสุดๆเลยครับผมจังหวะนี้เราก็เข้ามาชุบเพื่อนครับ ตอนนี้จังหวะนี้ครับมีอะไรยุยยุอยู่ฝั่งนู้นครับ เห็นแล้วครับ scope ดูครับนี่ครับวิ่งมาจาก smoke ครับกำลังจะเข้าวงครับจัดไป เอ็ม โฟร์ คูณหกอีกแล้วครับ replay ให้ดูครับ สุดยอดเลยครับ เอ็ม โฟร์ คูณหกระยะนี้ หลุมยิงได้นิ่งมากถือว่า สุดยอดฝีมือเลยครับ ต่อในจังหวะนี้ครับวิ่งมาจากข้างถนนครับ เหมือนได้ยินเสียงรถมาครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับข้ามพ้นมามาแล้วครับเดี๋ยวฟ้าครับมาแล้วครับหนึ่งสองสามสี่หมดคันครับส่งขึ้นสวรรค์กันหมดคันครับหมดตี้เลยครับ โอ้โหน่าจะแค้นน่าดูครับขับรถเข้าวงมาเจอยิงหมดตี้เลยครับส่งผู้เล่นทุกคนขึ้นสวรรค์กันไปเลยครับผม สำหรับผู้เล่นท่านใดนะครับที่แค้นนะครับ จากการโดนฆ่าเมื่อแมตช์ที่ผ่านมานี่นะครับอยากจะมาแก้มือล้างตากับ ไอ จี ต้อมซ่าครับ add มาได้เลยครับ ไอ ดี ไอ จี ต้อมซ่าครับเข้ามาเอ่อให้เขาทรมานเล่นๆอีกครั้งนะครับ